สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะหลังจากที่ หมู่แม่ๆกลุ่มยะไปคุย แล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ได้ช่วยกันเก็บใบไม้แล้วก็เศษกิ่งไม้ที่จะเป็นเชื้อเพลิง เพื่อป้องกันการลุกไหม้ของไฟป่านะฮะเป็นโครงการชิงเก็บนะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าผลงานของหมู่แม่ๆครับทีมงานของเขตห้ามล่า ทำได้ยอดเยี่ยมมากครับ ตอนนี้เก็บ หญ้ามากองไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ดูพื้นที่สะอาดสะอ้านนะ ถือว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์ตัวนะภารกิจของหมู่แม่ๆตอนนี้นะก่อนที่จะพักกินข้าวกันแม่ๆก็ มาช่วยกันเก็บผักนะวันนี้มีผักจีต้นหอมนะฮะแล้วก็มี ผักบุ้งนี่ที่เป็นผักที่หมู่เฮาสามารถเก็บไป กินไปขายกันได้แล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะมีออเดอร์สั่งผักปลอดสารของเฮามาแล้ววันนี้เหมาทุกแป้งนะครับ ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณ ปีศิวันนะฮะเป็น ร้านขายผักสดในตลาดเจจูนะฮะ เป็นอนุเคราะห์ในเรื่องการรับ ผัก ชุดนี้ของเฮาไปนะต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็มี ปะปลายนะที่มาสั่ง10 บาท20 บาทก็มาซื้อได้นะฮะ อนาคตคิดว่าโครงการนี้น่าจะต่อยอดให้เป็นโครงการที่ทำรายได้พิเศษให้หมู่แม่เกษตรกรได้อย่างแน่นอนครับ นี่อาลีโอ้โหเป็นได้ของต้นผักต้นหอมเฮางามนะครับเนาะ
ต้นหอมเจ้างามก็น้อง
นี่ ปลอดสารครับนี่อาจจะบ่100%นะเพราะว่าเราอาจจะเสริมด้วยปุ๋ยน้ำตาลเล็กน้อยนะแต่ในอนาคตรับรองว่าจะพัฒนาเป็นปลอดสาร 100% ครับ รับประกันได้ว่าเรามีการ ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับเนาะอาลีเนาะ
แน่นอน
มามียาฆ่าแมลงแน่นอนครับ ตอนนี้ดินเขาเริ่มปรุงได้ที่แล้วครับ ปุ๋ยขี้เป็ดช่วยได้เยอะเลยทีเดียวครับ นี่
ว่าจะได้ตอกบ้านก็มีจ้ำ
เป็นผักจีที่กำลังเหมาะเลยนะครับนี่ฮะ
มีป้าแดงบ่ได้เอามาแน่
ต้น อ้วนๆใหญ่ๆนะฮะ
จักวันหาแล้ว
สวยมากเลย
ของป้าแดง
ครับนี่อาล่าลงกำลังเก็บเนี่ย
ลืมอีนะ
ลืมก็ว่าเฮีย
นั่นน่ะ ป้าแดงก็บ่เอามาเนี่ย มันหมดไปแล้วเอามาแล้วเตือหนึ่งไอ้เนี่ย
อะอย่างมดไหม
ตอก
ตอกโอ้ตอกขายดีตอกเขามัดจน หมดอะ
มีบ้านเนาะได้เอามา
ครับ ฮะ
เดี๋ยวเขาก็นับเป็นอันนั้นเอาบ่
ตอกบ้านให้ป้าก็มีนะมันได้เอามาอันใด
แหละ
มีบ้านก็มี
เอาแค่นี้
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ก็ได้
ส่งแม่ไปบ้านแม่นี่บ่
ก็บ่จะได้บ่จะมีใครอยู่บ้านสักคนน่ะ
ไปเอานี่ก็ได้สันฝางนี่มันต้องไปบ้าน
แหละ ได้ เดี๋ยว
บ้านไผ่ก็ได้
มัดยาเพ่ๆเนี่ย
ครับ
บ้านอย่าหมุนนี่ก็ใกล้
โอเค ตอนนี้เขามีตอกมัดนะฮะเพราะว่าตอกผมใจในการ มัดก้างผักไปเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาก็ไปเอาตอกนะฮะ
เดี๋ยว
บ้านแม่คำมูล
แม่ได้แมวมา
และนี่ครับ
ฮะ
ผักบุ้ง
ล่างกระหักเบาๆแล้วก็เอาใส่กระสอบเอาไปไว้ห่มเลย
ผักบุ้งเขามี4แปลงนะฮะเขาเก็บพัดกินกันวันนี้ถึง1แปลงเหลือ3แปลงนี่
ไผ่ไปพัดอ่ะน่ะ
ฮะ
ไผ่ไปพัด
ล่อคูปูเอาไปพัดพูดแล้ว
น้องไปส่งแม่บ่
ครับ ไปเดี๋ยวไปเอาแต่กันเลยครับ
ให้แม่รถเพียงแม่ก็เร็วๆอ่ะ
<laughs> โอเคครับผมอันเดี๋ยวผมขออนุญาต ป้าแม่คำมูลไปเอาตอกมามัดผักก่อนนะฮะก็ถือว่า เป็นแหมหนึ่งวัสดุที่ สำคัญสำหรับในการปลูกผักนะตอกมัดผักนั่นเองก็เดี๋ยวจะได้คลิปหน้าเรามาอัปเดตกันครับ